สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นหนึ่งในนักมวยเยาวชนที่จะเดินทางไปร่วมทำการแข่งขัน WBC มวยไทย World Youth Game ที่แคนาดา
ใช่ครับ
นะครับ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 สิงหาคมนี้
ใช่ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมธานีจูเนียร์ชอชัยเศรษฐ์ครับ
ครับชื่อจริงชื่ออะไร อายุเท่าไหร่
ชื่อจริงชื่อนายวีรพัฒน์ประสบเนตรครับ อายุ 15 ปีครับ
ครับ ตอนนี้เรียนหนังสือชั้นอะไรนะครับ
ชั้นม.4 ครับ
เป็นคนที่ไหน
คนจังหวัดอุทัยธานีครับ
แต่กำเนิดเลยใช่ไหม
กำเนิดที่ กำแพงเพชรครับ
แต่ตอนนี้อยู่ที่อุทัยเรียนที่โรงเรียนอะไรครับ
อุทัยธานี บ้านทุ่งนาวิทยาครับ
อีกที
โรงเรียนบ้านทุ่งนาวิทยาครับ
ครับผมชกมวยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่ 6 ขวบครับ
ครับใครเป็นคนสอนให้ครั้งแรก
เป็น ครูข้างบ้านครับเขาเป็นนักมวย
ครับแล้วเรา
ผมก็ อยากต่อยด้วย ผมก็ขอเขาก็ชวนให้ผมไปต่อย ผมก็เลยต่อย
6 ขวบเองนะ
ครับ
รู้เรื่องแล้วเหรอ
ยังไม่เท่าไหร่ครับ
แล้วเรามีแรงบันดาลใจยังไงครับถึงได้ไปต่อยมวยตอนนั้น
มันชอบรู้สึกชอบด้วยครับ ชอบ
ชอบจากดูจากอะไร
ดูจากแบบเวลาเลื่อนดูใน YouTube อะไรเงี้ยเห็นเขาต่อยก็อยากต่อยครับ
เหรอ
ครับ
ทำไมเราถึงเริ่มดูมวยครับที่บ้านดูหรือยังไง
ก็ เป็นครูข้างบ้านเขาชอบดู ผมก็เลยเวลาไปตัดผมเขาข้างบ้านเขาเปิดร้านตัดผม ผมเห็นเขาดูผมก็อยากต่อย
อ๋อนี่คือแรงบันดาลใจนะครับในครอบครัวมีใครเคยต่อยมวยไหมครับ
ใช่ครับ ไม่มีครับ
นี่เป็นคนแรกของครอบครัว
ใช่ครับ
ต่อยมวยเพราะแรงบันดาลใจที่ดูจาก YouTube
ใช่ครับ
โอ้โห หลังจากที่เราต่อยมวยตอนอายุ6 ขวบได้ค่าตัวไหมครับ
ได้ครับ
ได้เท่าไหร่
ได้200ครับ
ต่อยที่ไหน
ที่งานศาลเจ้าของ ทุ่งนาครับ
ที่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอุทัยครับ อุทัยธานีครับ
ต่อยในงานอะไรจำได้ไหม
งานศาลเจ้าเป็นงานของจังหวัด ศาลเจ้าเป็นงานประจำปีครับ
ครับ
ครับ
แล้วผลการแข่งขันวันนั้นเป็นยังไง
วันนั้นชนะน็อกครับ
ยก
ยก2ครับ
เพราะอะไรเราถึงชนะเขา
เตะครับ เตะ
ยกสองด้วยนะ
ครับ
เขาตัวเล็กกว่าเราหรือว่ายังไงหรือเรา
พอๆกันนะครับ
พอๆกัน
ครับ
แล้วเขาโดนลูกไหนล่ะครับเราถึงจะแพ้เรา
โดนเตะเข้าลำตัวครับ
อ๋อ
ครับ
เรียกว่ากระดูกมวยของเรากับเขาก็พอๆกัน
ครับ
เขาโดนของเราแต่เขาลง
ครับ
นะครับแล้วเราซ้อมมวยอยู่นานไหมครับกว่าเราจะได้ไปขึ้นชกไฟต์แรกวันนั้นที่ศาลเจ้า
วันนั้นซ้อม 3 วันครับ 3 วันขึ้นชกเลย
ครับ
ครับ
แล้วต่อยตอนนั้นน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
20 โล20 กว่าโล
20โลเพราะ6 ขวบเองเนาะ
ครับ
หลังจากนั้นนะครับเส้นทางมวยทำไงต่อ
ก็ซ้อมต่อต่อยไปเรื่อยๆต่อยมาต่อยมา
ครับ แล้วเรามีเป็นนักมวยจุดเด่นอะไรครับ รู้ตัวเองยัง
เป็น มวย จังหวะฝีมือครับ
ครับ
แข้งหนักแข้งหนัก
ระหว่าง แข้งหนักแข้งเราเป็นมวยซ้ายหรือมวยขวา
ครับ มวยขวา
มวยขวา
ครับ
นะครับเรามีไอดอลในดวงใจไหม
เป็นพี่แสนชัยเนี่ยครับ
พี่แสนชัยแสนชัยไหนอ่ะพูดชัดๆโอ้โห
ใช่ แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับ น้องธานีจูเนียร์นะ
ครับ
จะได้มาเรียนกับไอดอลของตัวเอง
ใช่ครับ
นะครับนั่นก็คือพี่แสนชัยแล้วก็
ครับ
ให้เกียรติในการเป็นกัปตันทีมพาเราไปด้วยนะ
ครับ
วันนี้เราต้องเรียนรู้อย่างเต็มที่เลย
ใช่ครับ
โอเคสถิติการแข่งขันเป็นชกมวยครับเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ชกมวยมา70ไฟต์ได้ครับ
ครับ
ชนะมา46ไฟต์
ครับ
แพ้20กว่า
ครับ
เสมอไฟต์หนึ่งครับ
ครับ
ครับ
แล้วหลังจากที่เราต่อยมวยที่บ้านนะครับที่กำแพงเพชรถูกต้องไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วเส้นทางนะครับต่อยยังไงจนได้เข้ามาต่อยในเมืองกรุงครับเล่าให้ฟังหน่อย
ก็มีลูกพี่ครับเสนอเข้ามาในเมืองกรุงก็เลยมา เสนอมาไฟต์แรกก็ ไฟต์แรกแพ้ครับไฟต์ต่อไปก็ ชนะ แพ้ชนะสลับไปจนชนะตลอดเขาก็ให้ต่อยมาเรื่อยๆเลยครับ
ครับและเข้ามาเมืองกรุงโดยการแนะนำของใครครับ
ครูรองเสมอเราแช่มครับเป็นครูที่อยู่ข้างบ้านนั่นนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วเราใช้ชื่อในการชกมวยครั้งแรกชื่ออะไรครับ
ชื่อธานีจูเนียร์นี่นะครับ
จนทุกวันนี้
ใช่ครับ
แล้วทำไมจูเนียร์แล้วมันชื่อค่ายอะไรจริงๆ
ชื่อค่ายเทศบาลเขาบางแก่ครับตอนแรกเลย
อ๋อก็คือธานีจูเนียร์แล้วก็
เทศบาลเขาบางแกะ
นี่คือชื่อค่ายเราส่วนหัวหน้าค่ายคือใครนะ
ใช่ครับ รองเสมอเราแช่มครับ
อ๋อจนทุกวันนี้
ครับ
นะครับค่าตัวเราประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
หมื่น 15,000 หมื่น
15,000 นะครับ
ครับ
ต่อยตอนนี้ต่อยศึกอะไรครับ
ศึกเพชรยินดีครับ
ต่อยศึกพิจิตรมานานแค่ไหนแล้ว
2ไฟต์ครับได้ประมาณ ไม่ถึงปีครับ
อ๋อนี่ก็ถือเป็น คือเก๋าที่ต่างจังหวัดแต่มาเข้าเมืองกรุงเนี่ย
ครับ
2-3 ไฟต์เอง
ครับ
โอเค กับการที่จะได้ รับการคัดเลือกนะครับคัดตัวไปแข่งที่แคนาดา
ครับ ครับ
กับ WBC มวยไทยมีความรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกภูมิใจครับดีใจที่ได้ไปครับ
ครับ
ได้ไปเผยแพร่ด้วยครับเผยแพร่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วย
ครับ เราเตรียมอะไรไปเผยแพร่ครับในสิ่งนี้
ก็หลายหลายอย่างครับ
ครับ
มีหมัดเท้าเข่า มีหมดครับ
น้ำหนักปัจจุบันน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ถ้าปล่อยๆประมาณ60 62ครับ
น้ำหนักที่เราลงแข่งขันที่แคนาดา
58ครับ
58 นะครับคิดว่าเป็นน้ำหนักที่เดือนสิงหาเราพอดีไหม
ครับ พอดีครับ
นะไม่เกินไม่ขาดแน่นะ
ไม่เกินครับ
โอเค คุณพ่อคุณแม่นะครับ
ครับ
สนับสนุนเราไหมกับการให้เราได้ต่อยมวย
สนับสนุนครับ
สนับสนุนนะ
ครับ
แล้วเรานำรายได้จากการชกมวยไปทำอะไรบ้าง
เก็บไว้เรียนหนังสือต่อครับแล้วก็แบ่งให้พ่อแม่ด้วยครับ
ครับที่บ้านมีฐานะประมาณไหน
ก็ปานกลางครับ
ครับภูมิใจไหม ได้ต่อยมวยเพื่อหาขนมแล้วก็แบ่งเบาภาระครอบครัว
ภูมิใจครับภูมิใจมาก
อ่ะ พูดถึงแรงบันดาลใจหน่อยครับการที่เราก้าวมาถึงจุดนี้มีเพราะอะไร
เพราะเมื่อก่อนบ้านแบบไม่ค่อยมีด้วยครับเพราะว่าเมื่อก่อนก็ ไม่ค่อยมีครับเราก็ ต่อยมวยได้ไฟละ200-300แล้วก็แบ่งให้แม่ให้พ่อหมด
ครับ
ครับแล้วก็จนมาถึงทุกวันนี้มีเกือบจะทุกอย่างแล้ว
ครับ
ครับผมก็เลยตั้งใจเอาให้ถึงที่สุดครับ
จากมวยนะ
ใช่ครับ
โอเคตอนนี้ก็ตั้งใจเรียนไปด้วย
ตั้งใจเรียนด้วยครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ชั้นอะไรแล้วครับ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ครับ
ปีที่ 4 กับอายุ15
ครับ
ปี
ครับ
ต่อยมวยครั้งละ10,000 นะครับได้เงินมาก็เอาไว้ใช้จ่ายประโยชน์ไม่ฟุ่มเฟือยนะ
ครับ ไม่ครับ
นี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างของนักมวยเยาวชนที่ได้รับการคัดเลือกไปแคนาดานะครับ
ครับ
พูดอะไรถึง WBC มวยไทยหน่อยครับ
ก็ขอขอบคุณ WBC ครับที่คัดเรียกผม ไปต่อยในประเทศแคนาดาครับผมจะทำหน้าที่ของผมให้เต็มที่ครับและทำให้หน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
โอเค
ผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับธานีจูเนียร์ครับ